สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักสิบบนครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง เลขปักหลักสิบบนนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่นปักหลักสิบบน สรุปเลข 5 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นปักหลักสิบบนครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สูตร แนวทางการคิดคำนวณมีทั้งหมด 5 สูตรครับ เมื่อได้เลขสูตรคำนวณทั้ง 5 สูตรแล้วจะนับแต้มชนกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลัก 10 บนครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ ในทั้งหมด 5 สูตร สูตรที่ 1 วิธีการคิดการคำนวณก็ให้นำเลขรางวัลที่ 1 มาเขียนตั้งไว้ครับ ซึ่งออกนะครับ 114475 ครับ 114475 ครับ 114475 ครับ วิธีการคิด การคำนวณในสูตรที่ 1 ครับ ให้นำหลักหมื่นบวก หลัก 10 นะครับ เลขท้าย นะครับ บวกหลัก 10 ของรางวัลที่ 1 นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายนครับ ให้นำหลักหมื่นครับ บวกหลัก 10 ครับหมื่นบวก 10 เท่ากับ1บวก7ครับ1บวก7เท่ากับ8ครับ ได้เลข 8 ก็เขียน 8 นับลด1แต้มคือ 7 ครับ บวกเพิ่มขึ้นไปอีกให้เลข 8 ตัว 8 หลักครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 8 ตัว 8 หลักครับ สูตรที่ 2 ครับ ในสูตรที่ 2 ให้นำรางวัลที่ 1 มาตั้งเช่นเดียวครับ งวดล่าสุดครับออก 114475 ครับ 114475 ครับ วิธีการคิด คำนวณครับ ให้นำหลัก 10 นะครับ คือเลข 7 บวกตัวเองครับ 10 บวก 10 นะครับ 10 เท่ากับ7บวก7เท่ากับ 14 ครับ ได้ 4 4 ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรได้ 4 ก็นับลด 1 แต้มคือ 3 บวกจากเลข 3 เพิ่มไปให้เลข 8 ตัว 8 หลักครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ให้นำรางวัลที่ 1 มาตั้งเช่นเดียวกันครับ 114475 นะครับ วิธีการคิดก็ให้นำเลข นะครับ เลขหลัก 10 บนครับคือ 7 ครับ บวกเลขคงที่คือ 5 ครับ บวกเลขคงที่คือ 5 รหัสเต็มที่รหัสในตัวครับ7บวก5เท่ากับ 12 ครับ เท่ากับ 12 ก็ 2 ตัวหลังเป็นเลขทำสูตร 2 ก็นับลดจาก 2 มา 1 แต้มนะครับ คือ 1 ครับ บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 8 ตัว 8 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับ ในสูตรที่ 4 ให้นำรางวัลที่ 1งวดล่าสุดครับ ออก 1 1 4 4 7 5 ไปเป็นตัวตั้งครับ เมื่อได้ เป็นตัวตั้งก็ให้นำเลขนะครับ ไม่ให้นำเลขหลักแสนครับ หลักแสนนะครับ บวกนะครับ หลักพันบวกนะครับ บวกหลัก 10 บนครับ เท่ากับ1บวก4บวก7ครับ1บวก4เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ12ครับ เอา2ตัวหลังเลขทำสูตรครับ ได้2นับลด1แต้มคือ1ครับ บวกจากเลข1เพิ่มขึ้นไปให้เลข8ตัว8หลักครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับ ต่อไปสูตรที่5ครับให้นำรางวัลที่1มาตั้งครับ1 1 4 4 7 5นะครับ วิธีการคิดก็ให้นำ เลข หลัก ร้อยครับ ให้นำหลักร้อยบวก หลักหน่วยบวกหลักหน่วย2ครั้งครับ เท่ากับ4บวก7บวก7ครับ4บวก7เท่ากับ4บวก7เท่ากับ11ครับ11บวก7นะครับ11บวก7เท่ากับ18ครับได้18เอา8ตัวหลังทำสูตรครับได้8นำลด1แต้มคือ7ครับบวกจากเลข7เพิ่มไปให้เลข8ตัว8หลักครับ7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่5ครับ เมื่อได้เลขสูตรทั้ง5สูตรครับก็จะนับแต้มกันทั้ง5สูตรเพื่อชนกันหาเลขตัวเด่น ปักหลัก10บนนะครับมานับแต้มแต่เลข1ครับ เลข1ครับ1สูตรสูตรที่2เลข1ไม่มีครับ3 4 5 6 7 8 9 0ไม่มีเลข1ครับต่อไปเลข2ครับ1สูตรสูตรที่2เลข2ไม่มีครับ3 4 5 6 7 8 9 0ไม่มีเลข2ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข3ครับ เลข3 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข3เป็นตัวที่ครับ5สูตรครับเลข3ครับ เลข3ครับต่อไปเลข4ครับเลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข4 5สูตรครับ เลข4ครับ5สูตรครับ มานับแต้มเลข5กันต่อครับสูตรที่1เลข5ไม่มีครับข้ามมาเลยครับ เลข6ครับเลข6สูตรที่1เลข6ก็มีครับ7 8 9 0 1 2 3 4ไม่มีเลข6ก็ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข7ครับเลข7 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข7 5สูตรครับ เลข7ครับ5สูตรนะครับ ต่อไปเลข8ครับมาดูเลข8ครับ เลข8นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข8 5สูตรครับ เลข8ครับ5สูตรครับ ต่อไปเลข9ครับเลข9 1สูตร2สูตร สูตรที่3เลข9ไม่มีครับไม่มีเลข9ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีเลข9ครับต่อไปเลข0ครับ1สูตร2สูตร สูตรที่3สูตรที่4เลข0ไม่มีครับครบ ทั้ง10ตัวเลขครับที่ชน5สูตรครับ ทั้ง10ตัวเลขชน5สูตรนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ มีด้วยกันอยู่ 4 ตัวครับเลขที่ชนกัน5สูตร 3 ตัวครับมีเลข 3 เลข 4 เลข 7 เลข 8 ครับ 3 4 7 8 เป็นเลขเด่นปักหลัก 10 บนนะครับ ต้องมาลุ้นกันครับในจำนวนเลขนะครับ4ตัวนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับถ้าเดินตามสูตรใน4ตัวนี้ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่นะครับตัวเด่นนะครับเน้นไปที่ เลขนะครับ ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่เลข4ครับ เน้นไปที่เลข4นะครับในจำนวน4ตัวนี้คือตัวเน้นคือเน้น4นะครับหลัก10บนมาลุ้นครับ ใน4ตัวนี้3 4 7 8นะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับแล้วก็ตัวเน้นครับคือ4จะมาหรือไม่ในตำแหน่งปักหลัก10บนครับนี่คือข้อมูล เลขเด่นเลขสูตรนะครับหลัก10บนทั้งหมด5สูตรครับจากสูตรที่ผมได้คิดค้นคำนวณหา เลขเด่นให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่นปักหลักสิบบนนะครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ